โควิด-19 เป็นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เริ่มพบครั้งแรกที่เมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน ปลายปี 2019 ติดต่อได้ผ่านละอองฝอยจากการไอ จาม พูดคุย หรือสัมผัสพื้นผิวที่มีเชื้อแล้วนำมาสัมผัสปาก จมูก หรือว่าตา
คุยอะไรกันน่ะ
เอ๊ะ ทำไมไม่ใส่แมสเนี่ย
เราไม่รู้จัก
ช่วงนี้โควิดมันเยอะนะ
จริงเหรอ
อาการเบื้องต้นของโควิด-19 มีไข้ ไอแห้ง อ่อนเพลีย เจ็บคอหรือคัดจมูก น้ำมูกไหล สูญเสียการรับรสหรือได้กลิ่น หายใจลำบากในกรณีที่ผู้ป่วยอาการรุนแรง บางรายอาจมีอาการท้องเสีย ปวดศีรษะ หรือผื่นขึ้น อาการมักปรากฏในช่วง 2-14 วันหลังจากสัมผัสเชื้อ
เราเป็นไข้หวัด ไม่ใช่ไข้หวัด
เชื่อใจไม่ได้หรอก
หนึ่งสอง เอาไปตรวจ
ใช่ ฉันเอาไปตรวจก็ได้
วิธีตรวจโควิด-19 แบบ ATK นำไม้สวอปสอดเข้าไปตรงๆ ภายในโพรงจมูก ลึกประมาณ 2 เซนติเมตร หมุนไม้วนอย่างน้อย 5 รอบทั้งสองรูจมูก เปิดฝาหลอดน้ำยาแล้วนำไม้สวอปจุ่มลงหลอดน้ำยา หมุนไม้แช่ไว้ประมาณ 1 นาที ปิดฝาหลอดอีกครั้งแล้วหยดน้ำยาลงบนแผ่นตลับตรวจโควิด รอแสดงผลประมาณ 15 นาทีว่าขึ้น 1 หรือ 2 ขีด
เฮ้ยฉันเป็นโควิดเหรอเนี่ย ไม่จริง
วิธีป้องกันตัวเองและสังคมจากโรคโควิด-19 การสร้างภูมิคุ้มกันที่สม่ำเสมอ Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม หมั่นล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจลล้างมือ และสุดท้ายคือการเฝ้าระวังและสังเกตอาการตัวเองอยู่เสมอ
เศร้าอะคือจริงอยู่
ไปกักตัวไปรักษาตัวให้หายนะ